ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เบส ขอบคุณนะคะ
เร็วมากเลย1 ปีแล้วมาให้มึงเลยเนี่ย
มึงถ่ายละครมาให้กู
มึงถ่ายละครเสร็จแล้วมาถ่ายคลิปต่อให้มึง
เอ้าก็ใช่ไง แล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม
คนต้องดูนะคะ
อ๋อครับผม
เอากูไว้ท้าย
เต้นเต้นใหม่ถ้าเมื่อกี้ยังไงนะ
โคชีแบล ลูกมันเลื่อยเข้ามา อยู่ที่เอว
ตายเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้
เต้นไม่เหมาะกับเพลงเท่าไหร่ใช่เต้นไม่เหมาะกับเพลง อันนี้แบบ
ก็ไม่บอกกูว่าร้องขึ้นเพลงโถกูจะได้ตั้งใจตั้งแต่วักแรก
โยกรถโยกรถ
เฮ้ย